หางยาวเลย
หางยาว
นั่นไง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 มันจะเกาะอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมน่ะ แอมเห็นไหม
นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวสีดำเย็นเย็นค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน เพราะว่าข้างล่างมัน เป็นชั้นๆอยู่ต้องค่อยๆลงใจเย็นใจเย็นตั้มใจเย็น
ทีละคนเดี๋ยวก่อน มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ห้ามไปทางโน้น รออยู่ตรงนี้ก่อน
ลงไปทางเดียวกันตั้ม
จ้า โอ้ไม่ค่อยแรง
มา
มาสำรวจป่า
มาเร็ว
อึ๊บ
มา
โอ้ย นี่เนาะ ดูก่อน เราจะไปสำรวจ
รอก่อนรอก่อนใจเย็น
รอ
อย่าเพิ่งดันเพื่อนนะ
ไปรอข้างล่างลงมาดีๆ
ใจเย็นรอดิวไปข้างหลังนู่นเขาเข้า ข้าวใจเย็นข้าว
อย่าวิ่งนะจะชนเหล็กนะ
ตกใจ
หยุดไปหยุดรอ
รอคิว
ใจเย็นรอ